สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่าเพ็ญจันทร์นะคะ จะมาสอนวิธีทำน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพค่ะ ก่อนอื่นเราก็ ตัดถุงถั่วนะคะ เราใช้ถั่วของยี่ห้อไร่ทิพย์นะคะ วันนี้ ประมาณเราจะแช่ถั่วประมาณห้ากิโลนะคะ เราได้ถั่วเทใส่กระมังเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็เอาน้ำสะอาด มาแช่ถั่วไว้ก่อน ถั่วนี่เราต้องใช้เวลากะนะคะ ประมาณสี่ชั่วโมง เดี๋ยวหลังจากนี้ไปสี่ชั่วโมง แล้วเราค่อยมาล้างทำความสะอาดถั่วเพื่อโม่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ ครบแช่ถั่วสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ตอนนี้เราล้างน้ำประมาณ เจ็ดแปด ครั้งแล้วนะคะ เพื่อให้เปลือก ตอนที่เราแช่น้ำมันจะมีเปลือกออกมา แล้วก็ เทน้ำ ต่อไปเป็นการขั้นตอนในการโม่ถั่วนะคะ ถั่วหนึ่งกิโลต่อน้ำหกลิตรค่ะ หลังจากที่เราโม่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากรองผ้าขาวบางอีกหนึ่งครั้งนะคะ นะคะ ก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต้ม เรามาต้มแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ เวลาต้มนี่เราก็ต้องคอยคนนะคะ เพราะกันหม้อไหม้ค่ะ พอเราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ หม้อนี้หม้อเบอร์สี่สิบนะคะ ใช้ถั่วประมาณห้ากิโล สูตรของม่านี่ต้มแบบเข้มข้นนะคะ เออ ก็ช่วยติดตามรายการกดไลค์กดแชร์ให้ม่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ